คนที่เขายัง move on จากคุณไม่ได้เลยอะค่ะ คนคนเนี้ย เขายังคิดถึงคุณอยู่อะค่ะ มีความทั้งคิดถึงแล้วก็ ทั้งเสียใจแล้วก็เสียดายในเวลาเดียวกันเลยอะค่ะ คนคนเนี้ย เนี่ย ไพ่บอกนะคะว่า เขาเป็นใคร เขายังมีความครุ่นคิด เหมือนจิตเขาอะยังติดอยู่ที่คุณอยู่เลยน่ะ ทั้งความคิดความรู้สึกทุกอย่างเหมือนแบบเขาเอาคุณออก จากใจเขาไม่ได้เลยน่ะ ยังมีความผูกพันยังเฝ้ามองคุณอยู่อะไรเงี้ย Six of Pentacles ลึกๆแล้วอะ เขายังอยากได้รับโอกาสจากคุณอยู่นะ ยังมีความหวังยังมีความคิดถึงคุณนะคิดถึงจริงๆนะ เนี่ย ได้แต่เฝ้ามองอะ มองด้วยความหวังอะยังมีความหวังน่ะ ยังมีความหวังในความสัมพันธ์เนี้ยว่าวันหนึ่งอะเราจะได้มีโอกาสที่จะแบบว่า จะได้กลับมาแบบ มาในความสัมพันธ์นี้อีกเนาะเพราะว่ามันมีความเสียใจน่ะ ตอนนี้เขามีแค่ความคิดน่ะ มันเป็นทั้งความเสียดายแล้วก็เสียใจเหมือนแบบมันจบไปแล้วนะเหมือนคุณทั้งสองคนจบไปแล้วมันยากที่จะเริ่มต้นใหม่เนาะมันเป็นแผลที่แบบ ถึงกลับมาเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิมน่ะเขาอยากให้เวลาช่วยเยียวยาน่ะเผื่อว่าถึงตอนนั้นน่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะยังมีโอกาสน่ะ เนี่ยเขายังคิดอยู่ในใจเสมอเลยนะว่า วันหนึ่งอ่ะ ถ้ามีโอกาสได้แบบกลับเข้ามาในชีวิตกันอีกอ่ะเขาจะทำให้ดีกว่านี้น่ะ มันเป็นความเสียใจแล้วก็เสียดายจริงๆน่ะ เพราะตอนนี้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วน่ะ เพราะความรักครั้งนี้แหละ มันทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มีกำแพงในตัวเองน่ะ แล้วก็ คุณรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคืออะไร คุณตั้งเป้าแล้วก็คุณก็มุ่งมั่นไปทางนั้นน่ะ คุณเลือกตัวเองน่ะ เลือกตัวเอง เลือกความสุขของตัวเอง จากที่เมื่อก่อนคุณเคย ให้ความสุขกับเขามาเป็นอันดับแรกน่ะ ตอนนี้คุณมุ่งมั่นกับความสุขในชีวิตของคุณเองแหละ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่เขาแล้วไง เขารู้แล้วน่ะ เขามองดูเขาก็รู้แล้ว ต่อให้อยู่ไกลยังไงอ่ะ เขาก็เฝ้ามองคุณอยู่ดีอ่ะ เฝ้ามองอยู่เงียบไม่ว่าคุณจะปิดกั้นยังไงน่ะ แต่เขาก็ไม่แสดงตัวแค่รู้ว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้แบบ เขายังคงคิดถึงยังคงเสียดายน่ะ แต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะกลับมาตอนนี้น่ะ เขาเองเขาก็ยังมีความเสียใจยัง เขาเองก็เสียใจนะที่ทำให้คุณเสียใจอะไรเงี้ยค่ะ เขามองว่าตอนเนี้ยกลับเข้ามาคุณคงยังแบบ คุณคง ไม่ให้เขาเข้ามาแน่อะไรเงี้ยแล้วตัวเขาก็อยากกลับเข้ามาในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ